สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้มาพบกับครูแอ้มนะครับ คุณครู Somkid Kid นาคศรีพงศ์นะครับอ่า หิวจังเลยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ ขนมนะครับ ขนมนักเรียนเขียนสะกดคำถูกไหมครับ ขนมอ่ะลองพร้อมกันนะครับ ขออะขะ หอนอโอมอหนม ขออะขะ หอนอโอมอหนมนะครับ อ่านว่าขนมนักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่า ตอนเขียนเนี่ยไม่มีหอหีบ แต่เวลาทำไมเราอ่านออกเสียงเนี่ยมันถึงมีหอหีบอ่านะครับ วันนี้ครูแอ้มเนี่ยแน่นอนเลยครูแอ้มจะมาสอนเรื่องอักษรนำนะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กัน อ่ะเรามาทำความเข้าใจกับอักษรนำกัน มาเลย คำที่มีอักษรนำนะครับคือคำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะครับนักเรียนโดยจะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และต่ำเดี่ยวนะครับอักษรต่ำคู่เนี่ยจะมีคู่เสียงคู่กับอักษรสูงนะครับมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว แสดงว่าอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ตัวดังนี้นะครับอักษรต่ำเดี่ยวได้แก่งองูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและลอจุฬาอักษรนำนะครับคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะครับประสมสระเดียวกันนะครับออกเสียงได้สองแบบนะครับคือ ออกเสียงพยางค์เดียวแล้วก็ออกเสียงสองพยางค์ คำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะครับคำที่มีอนำยอนะครับและคำที่มีหอนำมาดูอนำยอก่อนนะครับมีทั้งหมดแค่สี่คำเท่านั้นเองนะครับนักเรียนก็คือคำว่าอย่าอยู่อย่างและอยากนะครับสี่คำนี้จงจำให้เข้าใจนะลูกนะอนำยอมีทั้งหมดแค่สี่คำนะครับ ต่อไปนะครับคำอักษรนำที่อ่านออกเสียงพยางค์เดียวนะครับคำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยวนะครับ ตัวอย่างนะครับหอนำงอเช่นคำว่าเหงา หอนำยอหญิงเช่นคำว่าใหญ่หอนำนอหนูเช่นคำว่าหน้าหอนำมอม้าเช่นคำว่าหมุนหอนำยอยักษ์เช่นคำว่าหยุดหอนำรอเรือเช่นคำว่าหรูหราหอนำลอลิงเช่นคำว่าหลุม ต่อไปนะครับเป็นคำอักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์นะครับคือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะครับและมีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวด้วยนะครับโดยพยางค์แรกเนี่ยจะอ่านออกเสียงสระอะ แค่กึ่งเสียงนะครับส่วนพยางค์ที่สองเนี่ยจะอ่านออกเสียงแบบมีหอนำเช่นคำว่า สนองอ่านว่าสนอง นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันพร้อมๆกับครูแอ้มนะครับ คำแรก ตัวตลก แผลถลอก ลิงแสม เข็ดขยาด ขมีขมัน สยดสยอง สนิทสนม สลัดผัก หลับสนิท หงอยเหงา สงบเสงี่ยม สว่างไสว ขมวดคิ้ว มืดสลัว ตลับแป้ง หลักแหลม มุ่งหวัง หมักหมม เหลืองอร่าม คำเฉลย นักเรียนฝึกอ่านนะครับ เดี๋ยวครูสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับ อักษรนำเนี่ยก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นเนี่ยสองตัวนะลูกนะ แล้วก็ผสมสระสระเสียงเดียวกันนะครับออกเสียงได้สองแบบก็คือออกเสียงพยางค์เดียว และออกเสียงสองพยางค์มาดูพยางค์เดียวนะครับ เช่นคำว่าหยุดอยู่หมูสองพยางค์นะครับ เช่นคำว่าตลบสบุดฉลู จากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะครับเรามาเล่นเกมกันนะครับ มีชื่อเกมว่า จับคำอักษรนำนะครับ อ่านะครับ นี่เป็นหน้าตาของเกมนะครับคำมีทั้งหมดห้าคำนักเรียนลองดูซิว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำอักษรนำนะครับอ่าเลยติ๊กตอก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  คิดออกหรือยังครับ มีคำไหนบ้าง อ่าเป็นไงกันบ้างครับคำตอบในใจของนักเรียนตรงกับคำตอบของครูหรือเปล่าครับ อ่าเก่งกันมากครับ เรื่องอักษรนำนะครับในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ